สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับ teacher บุ๋มในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง หนักและเบาค่ะ เรามาลองชั่งน้ำหนักกันค่ะ ถ้าตาชั่งเอียงลงไปข้างล่าง แสดงว่าด้านนั้นหนัก ด้านไหนเอียงขึ้นด้านบน แสดงว่าด้านนั้นเบานะคะ มาดูข้อแรกกันค่ะ หมูกับไก่ ตัวไหนหนักคะ เฉลยคือ หมูค่ะ ข้อต่อไป จีราฟกับกระต่าย ตัวไหนหนักคะ เฉลยคือ จีราฟค่ะ ปูกับวัว ตัวไหนหนักคะ เฉลยคือ วัวค่ะ ข้อสุดท้าย กระเป๋ากับดินสอ อันไหนหนักกว่ากันคะ เฉลยคือ กระเป๋าหนักกว่าค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือหนูน้อยคนเก่งกันค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 40 นะคะ หนูหนูคนเก่ง ระบายสีรูปภาพที่มีน้ำหนักมากกว่าให้สวยงามค่ะ ข้อที่ 1 ใบไม้กับหนู อันไหนหนักกว่ากันคะ คำตอบคือหนูหนักกว่า ให้เด็กๆระบายสีภาพหนูค่ะ ข้อที่ 2 อ่างบัวกับว่าว อันไหนหนักกว่าคะ คำตอบคืออ่างบัวค่ะ ให้ระบายสีภาพอ่างบัว ข้อที่ 3 นกฮูกกับม้า ตัวไหนหนักกว่าคะ เฉลย ม้าหนักกว่าค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ กระเป๋ากับหมวก อันไหนหนักกว่าคะ เฉลย กระเป๋าค่ะ ข้อที่ 5 ไม้บรรทัดกับทีวี อันไหนหนักกว่า เฉลย ทีวีหนักกว่าค่ะ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้าย ช้างกับกบใครตัวหนักกว่ากันคะ คำตอบคือ ช้างหนักกว่าค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งการบ้านมาให้ teacher ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ